อากาศมันร้อนจัดใช่ไหมฮะรู้สึกว่ามันเวียนหัวจัด คือว่าตัวเองเป็นมะเร็งมาก่อนไงก็คือจะใส่หมวกติดหมวกเนี่ยฮะทีนี้มันร้อนจัดรู้สึกมันอบอ้าว ตัววูบวูบว่าปรากฏว่าเดินเข้าไปเพื่อจะไปล้างหน้าในห้องน้ำ ไปล้มในห้องน้ำเพราะคนเขามันอาเจียนเอาไว้ในห้องน้ำไปเห็นเขาอาเจียนก็เลยอาเจียนกับเขาด้วย คิดว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัด STC 30 เนี้ยใส่เข้าปากไป2 ซอง แต่ การอาเจียนก็ยังออกอยู่พอออกก็ คือได้มีสติอยู่นะฮะมีสติอยู่เพราะมันร้อนจัดก็ตัดอีก2 ซอง ก็อมมาไว้ ก็มันตีจากข้างในออกข้างนอกมันร้อนจัด ก็อ้วกอีก ก็มาจบอยู่ที่2 ซอง2 ซองที่6 5 กับ 6ก็อัดเข้าไปแล้วก็ไปนั่งคือให้มันโดนลมอะค่ะ แย่มากแล้วเขาบอกว่าคนนอกตายอ่ะ 3-4 คนแล้วนะพี่หนิงไปนอนที่ห้อง ฉุกเฉินไหมบอกพี่หนิงไม่ไปอ่ะถ้าพี่หนิงนอนนะพี่หนิงจะไปเลยหลานชายซึ่งเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลก็ลงมาพอดีช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาของคุณยายคือเรา ตัดไปอีกซองนึงไปให้เรา แม่ยายจ๋ายายอมนะเดี๋ยวผมเอาน้ำออกมาให้ ไม่ต้องกินมากนะน้ำให้จิบจิบ ก็ได้ตัวนั้นแหละก็ได้สติ มีสติตลอดแล้วก็นั่งไม่ทำอะไรเลย2 ชั่วโมงมันรอดได้อะเมื่อวานก็มีลูกค้ามารับสินค้าแต่หน้าหนิงก็ยังซีดอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันอ้วกออกหมดน้ำในร่างกายอ่ะ เหงื่อนี่ ออกเป็นเม็ดใหญ่คือเปียกทั้งตัวค่ะก็ไม่เคยคิดว่า รอดได้ยังไงเนี่ย หลานชายน้องพัดบอกว่าเงี้ยถ้าเราไม่มีตัวนี้ยายจะเป็นยังไงนะเนี่ยเพราะว่าหมอเขาจะเอายายไปนอนห้องฉุกเฉินถ้านอนอ่ะ หลานก็เข้าไปไม่ได้แล้วเราจะเอา STC ที่ไหนมานั่งมาอมได้ก็เลยนั่งผึ่งลมอยู่ข้างนอกเพราะข้างนอกมันจะมีลมบ้าง เพราะมานั่งข้างในไม่ได้เพราะตัวหนิงเลอะหมดแล้วเพราะคนอาเจียนไว้ในห้องน้ำแล้วหนิงลื่นล้มแต่หนิงเอามือ มันมีสติคือเอามือ นั่นชักโครกไว้กลัวหัวจะกระแทกชักโครกเอาติดตัวไว้เถอะหนิงก็ไม่เคยว่าไม่มี ถ้ามีตัวหนิงที่ไหนก็ต้องมี STC อยู่ในกระเป๋าหนิงตลอดเลยค่ะหนิงต้องขอบคุณคุณพิมพ์ขอบคุณซุปเปอร์ไลท์ที่มีสินค้าดีๆมาให้